กราบสวัสดีสวัสดีทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องอั๋นคือเก่าพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้น้องอั๋นสิเข้าเมือบ้านเนาะเป็นหลังจากที่มาอยู่นอกได้หลายเดือนเติบแต่เริ่มเปิดเรียนมาจนสิปิดแล้วเนาะก็สิได้เข้าเมืออยู่บ้านเพราะว่าเมือเอาน้องอ้นเนาะเพราะว่าน้องอ้นอยู่บ้านหั้นนะแล้วก็บ่มีคนเอาเพราะว่ามีอยู่ก็เมือเอาน้องอ้นช่วยอาจ้อยแล้วก็คนอยู่บ้านเนาะเพราะว่าน้องอ้นเพิ่นไปอยู่บ้านแม่น้องอั๋นกับพ่อน้องอั๋นก็คาขายของก็เลยก็เลยบ่มีคนเอาน้องอ้นหั้นนะเดี๋ยวน้องอั๋นสิเข้าเมือบ้านเพราะว่าบ่มีคนเอาน้องอ้นไปตอนนี้สิเมือน้องอั๋นสิเมือกับพ่อเนาะเดี๋ยวไปท่าเจอกันอยู่บ้านพ่อพี่น้องเตรียมของแล้วแหละ
สองคนได้ว่า
เดี๋ยวเข้าเมือบ้านก่อนเนาะ
เอาสบายดีก่อน
อ่ะสบายดี
สบายดีแม่ป้าพ่อลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ตอนนี้น้องอั๋นก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะพ่อพี่น้องพอดีมาพอดีมาเจอน้องอ้นเนาะไข้เป็นตุ่มพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องอ้นออกตุ่ม
เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะบ่ได้เห็น
มันเป็นผื่นคันซื่อ
บ่ได้เห็นน้องอ้นในช่องน้องอั๋นเนาะน้องอั๋นก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง
น้องอ้นเป็นผื่น
เดี๋ยวพ่อพี่น้องเป็นผื่นคันเนาะน้องน้องอ้นเป็นผื่นคันนี่เด้น้องอ้นไข้เป็นเป็นผื่น
ไข่ น้องอ้นทาแต่คารามะมีแต่เอาคารามาทา
มันบ่เป็นตุ่มเนาะแม่เนาะ
ผื่นบ่
เป็นผื่นซื่อๆ
จักผื่นจักตุ่มเต็มเบิดเลยเต็มเบิดโตมื้อวานน่ะมันออกมื้อวานนี่ก็บ่ได้หลายปานนี้มามื้อนี้หลายหลาย
นี่เด้ นี่เด้พ่อพี่น้องในขาในหยังก็เป็นใช้ถือเบิ่งไหมอ่ะเบิ่งทางหน้าเบิ่งน้องอ้นดีดีเด้อเฮ้ยพี่เออพี่น้องเอ้ยน้องอ้นคันในหน้าก็มีพี่ <laughs> โอ้ยแต่อีตนในแก้มเนาะพ่อพี่น้องผู้โอ้ยในแก้มเต็มเบิด
แก้มก็เต็มแล้ว
เออซื่นเดี๋ยวก็เซาดอกเนาะพ่อพี่น้องจน
สองมื้อน้องอ้นเป็นเมื่อวานเมื่อวานนี่ออกออกบ่หลายปานใดมื้อนี้ออกเต็มเบิดเลย
แต่ก็บ่ได้กินยาอิหยังแม่นอ้นกินยาอิหยังแหน่
บ่ได้กินบ่ได้
น้อง
ๆมันบ่ได้
กินยา
อ้นบ่ได้
ไข้มันเป็นผื่นซื่อ
เออก็บ่บ่เห็นว่าโตร้อนแต่ว่า
บ่ได้ไข้เนาะเป็นผื่นเลยบ่ได้
เห็น เห็นผื่นขึ้น
เลยบ่ได้ให้กินยาเอ่
ทาแต่คารามา
อ ทาแต่คาลาไมน์กับทาแป้งเนาะ
แม่นกับทาแป้งแค่
ในบ่อนหน้าผัดมาขึ้นบ่อนนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่อนแก้มนี่สองเบื้องนี่แล้วก็บ่อนคอนี่เอ้าอยู่ดีๆติล่ะ
สิไปไสลูกสิไปไส สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสิไปใส่เบิ้ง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 สวัสดีครับ
อื ม ยืนดีๆมา
อืม
มาให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่ เอฟ ซี เห็นอยู่บ่เดะ
เห็นอยู่วันนี้โอ้เต็มหลังเลย
โอ้ยนี่เด้
ที่สิต้มหยังให้ให้อาบเนาะนอกจากนอกจากใส่คาราไมายกับแป้งสิต้มหยังให้อาบ
อิหยัง น้องอ้นเป็นผื่นเนาะเป็นหาก็เป็นได้สองวัน เป็นมื้อวาน แม่นเป็นมื้อวานนี่กับมื้อนี้
เป็นมื้อวาน
มื้อวานนี่น้องอั๋นก็เข้ามาเนาะแต่ว่า
บ่ทันได้เป็นหลาย
บ่ทันได้เป็นซ้ำมื้อวานนี่กำลังเป็นแดงๆเนาะ
อืมกำลังแดง
กำลังเป็นแดงๆยิบๆนิดหนึ่งน้องอ้นก็เริ่มคันเริ่มสอแต่ว่านี่บัดมื้อที่สองมามันก็เริ่ม
ๆอืม
เริ่มขึ้นผื่นเนาะขึ้นเป็นผื่นทั่ว
โดย
แล้วก็อาการน้องอั๋นเองเนาะอาการไข้ของน้องอั๋นน้องอั๋นเองนี่ก็ไข้แน่แหละเนาะก็ใกล้สิเซาแล้วแหละเพราะว่าน้องอั๋นก็ไข้แน่แหละเพราะว่ากินยาไปมันก็ไข้แน่ขึ้นกว่าเก่าเนาะโอ้น้องอ้นบ่อยู่ซื่อๆอยากไปไป
สิไปเลย สิไปเลย อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ
อ่ะให้เบิ่งหน้าให้เบิ่งหน้าใกล้ๆหน้าใกล้ๆหน้าน้องใกล้ๆอื
เดี๋ยว
อ
เด้พ่อพี่น้อง
อื
อ่านี่
อ
จุ่มหั่นนะเฮ้ย
เออ
จุ่มหั่นนะ
เออสบายดีเออสบายดีสบายดี
ใส่เบิ่งในโตก่อนเบิ่งเบิ่งใกล้ๆนี่
วางในโต๊ะก่อนเอาไว้หั่นแหละ
นี่เด้
อือ
เป็น
ทาอิหยังน้อนอกจากทาคาราไมายนี่
ผื่นแดงๆถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ารู้เนาะว่าเราต้องทาอิหยังหรือว่าเราบ่ทาก็ได้
นอกจากคาราไมายเนาะว่าเราสิทาหยังมันจั่งสิลงไว
แม่น บางเทื่อผู้ใดรู้ก็แต่ว่ามันบ่เป็นหยังดอกพ่อพี่น้องมีแต่น้องอ้นคันซื่อๆเนาะบ่ได้เป็นหยังบ่บ่ได้เป็นหยังกว่านี้มีแต่คัน
อืออ่ะสบายดีบ่สบายดีสบายดีอ่ะสบายดีบ่สบายดีแม่ป้าพ่อลุงสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ป้าพ่อลุง
อืม เว้าบ่ทันเป็นซ้ำอือ
อ่ะน้องอ้นตั้งไข่ก่อนตั้งไข่ก่อนเอาตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ก่อนอ่ะ
เอ้น้องอ้นยืนได้เนาะพ่อพี่น้อง
อ่ะอ่ะตั้งไข่ตั้งไข่ก่อนตั้งไข่ก่อน
เดี๋ยวให้น้องอ้นตั้งไข่เบิ่งยืนให้เบิ่ง
อ่ะตั้งไข่ก่อนเก่งเก่งก่อนเก่งเก่งก่อนน้องอ้น
อ่ะ ยืนให้เบิ่งก่อนน้องอ้น
อ่ะเก่งเก่งก่อนลูกเก่งเก่งก่อนใส่ใส่เอาเบิ่งเบิ่งเก่งเก่งก่อนอ่ะอ่ะอ่ะเก่งเก่งน้องอ้นเก่งน้องอ้นเก่ง
ยืนให้ เอฟซีเบิ่งแหน่ยืนให้เอฟซีเบิ่งแหน
อ่ะน้องอ้นเก่งน้องอ้นเก่งน้องอ้นเก่งเฮ้ย
่ หายเด้อ
เฮ้ย
อ่ะยืนก่อนอ่ะ
อ่ะยืนก่อนยืนก่อนอ่ะน้องอ้นเก่งก่อนน้องอ้นเก่งก่อนอ่ะเก่งก่อน
ยืนก่อน
น้องอ้นเก่ง โอ้ย
สิไปไสบ่ยืนซ้ำ น้องอ้นหั้นเริ่มยืนได้แล้วยืนเอง
เฮ็ดหยังเข้าปาก น้องอ้นเริ่มตั้งไข่แล้วย่างได้ก้าวสองก้าวแล้ว
เฮ้ย
อะฮะ
อ้า
เออสบายดีอ่ะอ่ะสบายดีเออสบายดี
น้องอ้นบ่ได้เห็นแม่เหิง
เออ
ดีใจ
โอ้ยโอ้โอ้ย
แม่น้องอั๋นหากะมามื้อนี้
หากันได้หยุดเพราะว่าแม่ซาเล้งแม่เอาไปซ่อมซาเล้งแม่น้ำมันรั่วแล้ว
เอ้า น้องอั๋นสิมากินข้าวแลงอยู่บ้านเนาะ แต่นี่หั้นครูจ้อยนึ่งปลาเนาะปีใหม่
สบายดีพี่น้อง
ครูจ้อยนึ่งปลาข่อ เดี๋ยวให้ปีใหม่เปิดเด้อ
เอื้อย เอื้อยจ้อยเนาะเป็นคนเฮ็ดอาหารมื้อนี้
ยก เอ้อ
หมกปลา
เอื้อยจ้อยหมกปลา
หมกปลา
แค่จองฮะ
หมกปลาฝีมือครูจ้อยบ่มีผิดหวังเนาะเอิ้นเอื้อยจ้อยซะเซาเป็นครูได้
เอ้อ ข้อยสิเอิ้น
สบายดีพี่น้อง
ข้อยก็ว่าสิเอิ้นแหละข้อยก็ลืมเว้าว่าครูบางอย่างนี่
อันหันต้องเอินอาเอินอาปี
อาเนาะ
อืม อาจอย
เอฟ ซี ก็เม้นบอกข้อยอยู่แต่ว่ามันเคยเนาะ
มันเฮาสิ้นหั้น
เคยนะเอ้า
ข้อยชินแบบเอิ้นมาแต่ใดแต่ใดหั้นนะ
นะเนาะ
บ่ได้มีคนพาเอิ้นว่าเออเอิ้นอาเด้อแต่น้อยหั้นนะ ก็เลยบ่ชินเนาะ
อ้ายหมกปลาใส่เส้นมานี่เหรอจ๊ะ
น้องอั๋นมากินข้าวแลงอยู่บ้าน
หมกปลาเส้นบ่มีผัก
ไข่สองหลดเลยจ้ะ
อยากผักเลยใส่สอง
อืม พอดีได้กินหมกปลามื้อนี้
บ่ค่อยคักอันนี้ก่อน
บ่ได้กินโดนแล้ว
ใส่สองเนาะ
ไข่สองหมกโลด
มันมันแข็งนะมุกมุกอันนั้น
หมกใส่เส้นมันแข็งเนาะเอ้ยจ้ะเนาะ
อืมกับใบตองตัวมันมันหัวสองมุกนะ
อู้หมักแต่เอื้อยจ้อยจะเก็บมาที่ไส
มันจะสวนเฮานะเฮ้ย
หอยเอาบุก
เดี๋ยวกินข้าวแลงก่อนเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าน้องอั๋นมาบ้าน มาอยู่บ้านเลยเลยแหละ
มาอยู่วันเลยวัน
อืม
เสียค่าครัวได้เดือนบ่
เสียรายเดือน
อยู่ก็ดีอยู่หันก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะก็อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินแม่ก็ไปตลาดคู่มื้อ
เสียได้เดือนมา
เสีย ท่าฟังเบิ่งเขาเจ้าว่าสิเสียเท่าใดมื้ออื่น ไป เดี๋ยวไปเตรียมกินข้าวกันเลยเนาะ มาเด้อพ่อพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงเนาะ
น้องอั๋นมากินข้าวแลงอยู่บ้าน เพราะว่ามาอยู่บ้าน อันนั้นอีแม่กับอีพ่อก็มาเนาะ แต่ว่าเลาอยู่เทิง เดี๋ยวเลาก็เมือ
เห็นบ่ค่อยปลูกมากอันนี้
เดี๋ยวข้อยสิชิมอันนี้หมกปลา
ผักกลางเห็ดเปลือกของของกลาง
พอดี
มาน้องอ้อน
เด้น้องอ้นมา
มันบ่แข็งบ่อ่ะสบายดีพี่น้องก่อน
มันบ่แข็งปานใด
สบายดีพี่น้องก่อน
แต่ว่ากินดิบก็แซ่บอยู่
สบายดีก่อน
ขอจะเปลี่ยน
สบายดี สบายดี สวัสดีครับแม่ป้าพ่อลูกอ่ะสบายดีก่อน
นิ้วนอนเอา
น้องอ้นกับไข่เนาะ
บายดีเลยน้องอ้น
น้องอ่อนออกตุ้ม
ไข่ออกจุ่มเต็มโต
มันมันบ่แข็งบ่อาจ่อย
นี่นะ
แพงปานใด
เอานี่ให้
ปิ้งเลยแต่ว่าเนาะ
เออกินนะ
มันเป็นน้ำห่อน่ะบ่แห้งเนาะหาหัดยางบ่ได้แห้งมันบ่หัดแห้ง แก้วตาใหม่บ่
ไม่ต้องใส่หน่อยค่ะ
ไม่ตองเออเขาใส่หน่อย
บ่อยากแสบตอนสุดเก่า
แพ้
มันแซ่บ
แพ้เรื่อง
แอบดูค่ะ หักบ่ฟูเฟกของสุดเก่า ไปยังสีดำอีกโคกหนึ่งเอาจนแบบ กระจายชิดสาย สองสองโคก ตำไปกินได้เนาะตำไปฝากให้ เอฟ ซี ทางไทยด้วย
นอนอยู่แค้นไข่เลย
ตำเหรอบ่
แต่เพิ่งเลย เราจะแปดโมงจนถึงบ่ายโมง
เออตำเป็นเท่าไรชั่วโมงอันเอ้ยแจ๋ว
แจ่ว
อืม
อาจแต่สมเหตุ
บอเขาตำโคกใหญ่ผลเนาะเลยนะเนาะผักแซ่บ
แล้ว
อืมน้องอ้น ตำแต่แปดโมงจนบ่ายโมง สองชั่วโมง เฮ้ยบ่แม่น สามสี่
สามสี่จะเลยหาหกหกเจ็ดชั่วโมง
เลยนะหาหกชั่วโมง
พี่ดึกอันนี้ ตำแจ่วหาหกชั่วโมง
ตอนเขาตำหันกับเจ้าก็ก็ได้ก็เจ้าชั่วโมงหนึ่งเนาะเลยนะ
มันเจียวอะไร
อันนี้เขาใส่ร้ายโผด
อืมเหลือสามปรุงจนเหลือเหลือปรุงข้าวมุงง่าย
อืม
คือเครื่องโน่เลย
เป็นเครื่องเลือกเลยจะละเห็ด
ว่ากินได้ทั้งปีถ้ามันตามกินเองกันเนาะ
เออถ้าไปกินเองเขาจะโอ้ยลำหน้าลำหน้าแหลกกินมาวนเอาเลยจ้ะ
คือเบื่อครับ
เออมันอยากไปจำแค่กระปุกไว้ตู้เย็น
คือเบื่อ
ไม่ได้เขาออกมาหน้าเนาะ ต้มน้ำมันอีกนะ
นี่เป็นแบบแจ่วบอง
แซ่บแบบว่า ยิ่งเขาตำละเอียดทำได้ตำตัวตำนวดไรแห้งแซ่บ เขาจำกับบ่มีกลางหมักพริกเนาะปกติเขาจำเหลือแต่กลางเต็มมันเนี่ย
เราตำเบิ่งเบิ่ง
มันก็เป็นคือปลากระเตาเนาะ เจ้าปลากระเตาฮะ
เออแก้วปลากระเตาไปใส่
โอ้เขามักเลยแบบอ่ะ
ข้อยยังบ่มัก
มาแม่มันสิเอา อันปลากระเตาแม่มันจะกินบ่
มันเหม็นอันนั้น มันเหม็นอิหยัง
เม้นใหม่บ่
ปลากระเต่าเออ
มันขี่ปลา
ปลาแตนปลากระเตาข้าวตากมันดิ
แบบข้อยบ่มักมัน
ปลากระเต่า
ข่อยยังบ่มัก
เขายังมาหมักกิน
เหม็นข่าขิงบ่วะ
ตะกี้หาอีแม่แล้วเอา ปลาซิวนะไปเห็ดปลากระเตาปลาซิวประมาณอยู่ เป็นกระคู่เห็ดปลากระเตาได้ใช่ไหม
ปัดนัง
อืม
นะตู้เดี๋ยวกอง
สิหลายปลา
เห็นพอเห็นอยู่
ยุ่มน้ำมะขาม
พอเห็นอยู่ กิน
เจียวนี่น้องไม้น้องไม้นั่งดินนะไปเนาะเจียวนี่เนาะอืมแซ่บ
ทำไมดังดินทำไมเหี่ยว โอ้ยข่อยอยากให้หอดยามหาหน่อไม้ไว้ได้อพี่น้องเอ้ยข่อยเสร็จอีพีหนึ่งจนฮอด
ไอ้นี่ก็ได้ไหม
อี พี สองร้อย ไปหาหน่อไม้คู่มือคู่มือ
เอาออกดิเอาส่งพักให้เอาส่งเปล่าให้
นี่บ่ปลากระเตา
อืม
ซ้ำป่นเนาะอีแม่เนาะซ้ำเนาะ
เอา
ป่นปลากระเตาบ่แม่นป่น
เป็นปลากระเจ้า
อีมันเอาใหายปลากระเตาปลาแตบ
ข่อยปลูกมักแตบนี่ได้หลายจ้ะจ้อยอ้าว เออที่สวนเฮามันแคบ
เขากินดิบอะไร
มันก็หก
กินนิบก็ได้
มันแก่ก็สิเก็บมา
เขากินกระป่นกินดิบแซ่บ
หมากอ่อนมันกินดิบหมากแกน
หมาอ่อนกินดิบหมาแก่เขาก็นั่ง
แม่นบ่กินดิบได้บ่
กินเขากินดิบ
ตำเมียงแซ่บกินดิบฮะ
มา
เออ มันกินกับเหมียงเนาะป๊อบ
อืม
อืม มาเขากินกระป่นนี่ป่นจังสีแซ่บ
ข่อยเลย
กินกับเหมียงค่ะ
ข่อยเลยทายให้มันได้แก่แล้วข่อยจังเหลือมันน่ะ
ต้มแล้วก็ซุปต้มเนี่ยแล้วก็เอาหมากมันมากินกับ
อืมชุบหันแซ่บ
ยัง ยังก็ได้สุกด้วย
แล้วก็เอาหมากมันมากินกับ
เออจ้อยแล้วสุปผักแซ่บจะพูดว่าสุปอะจ้อย
ไม่ครับ
เนาะ
แบบมันบ่ได้
เอาไว้ให้ข่อยบ่ายไปกินยามข่อยไปขายของ
อย่างปลากระเต้าอย่างไปดูแลของพี่ไผ่หมักเขาตีแม่คนเดียว
เบิ่งข่อยสิซิมก่อนปกติปลากระเตาเขาบ่มัก
ปลากระเต้าแห้งเขามากปลากระเต้าคือปลาแดกเขามาก มีปลาเขาเรียกปลากระเต้าแห้ง ลองสิ
จะใส่ขิงมั้ย
อืม
แซ่บอยู่แล้ว
กินก็ใส่
เขากิน
ปลาขี้ขู่ก็ใส่
เขากินอยู่แม่ปลากระเตาเรา กินก็ต้มหน่อไม้เนาะ
มันมีกลิ่นครีมข้อยบ่มัก
เอา
ยังแสบก็กินยัง
เออ
ครีมบ่ว่าหรืออิหยังข้อยกินอยู่เป็นนำข้อย
ผักอีคูผักอีคูมึงมีผักอีคู
อืม ผักอีขู่หั้นบ่เหม็น จักจักเหม็นอิหยังกินจ้ำกินเห็นมันอยู่ในถ้วย ก็เลยจ้ำกินบ่แซ่บ
อ่ะคือบ่มีไผปอกมันให้กิน นี่แหละ ของแท้ ของหมักของร้านเนี่ย
ไอ้ว่าหมูป่า
ไปอ่ะ
ไอ้เบี้ยงเพลงเนาะ น้องเอิญ
อี
อยู่ปอกบักเขือบ้านบานเนี่ย
กินก้า
เก็บเมียนี่เด้อเกี่ยวสันไหนเด้อเอาขึ้นเอาตู้เด้อมันจะเอาไปอีก
บ่แม่นกินกลางบ่ฮะ
เอาใส่กัน
เอา
เดี๋ยวกลางนี่ เอากระเป๋านะ
ได้มาจะใส่มากิน
อืม
เฮ็ดน้องอ้น
เอามากินหอย
เพราะว่าสิไปยิงหอยยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
มันหยังบัดนี้
จนเบิดยาม
เอิงบ่ไปเยี่ยงหอยอ่ะมาไว้ต้มกิน
เนาะ
หรือบ่ยากยังยากสวยอย่าง
มาอบ พอหน่อยมาอบเนาะ
ค้างไว้จะสองมื้อ
อบเป็นหน่อยนะเสือ
อบแล้วก็
ให้มันคลายขี้
เฮ็ดแจ่วเปรี้ยว แซ่บ เอาใหญ่เติบเลย
คันอยู่ฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้อง กะมื้อนี้น้องอั๋นกะมาแม่นข้อยถ่ายหลายอยู่เดะเพราะว่ามาแต่วันพู้นเนาะ
จบแล้วบ่เนี่ย อ๋อ
ก็ขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง
ขอบคุณเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
น้องอ้น
น้องอ้นบ๊ายบาย
ขอบใจเด้
บ๊ายบาย
แนม
อ
จ้ะ
เบิ่งที่แนมผัวเขาบ๊ายบาย
บ๊ายบายสิลูก
อ่าน้องอ้นบ๊ายบายบ่เป็นเนาะ